สวัสดีน้องๆทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้พี่ก็มีลูกกุญแจเก่าๆนะ นี่พี่ได้มาจากบ้านพี่เองนะ พี่จะทำการทดลองดูซิว่าวันนี้ถ้าจุดลูกประทัด ใส่ในลูกกุญแจที่ล็อกไว้เนี่ย มันจะสามารถปลดได้ไหมนะฮะ พี่เห็นในหนังเขาใช้ปืนยิงใช่ไหมฮะ เวลาเขาล็อกบ้านใช่ป่ะ เออ วันนี้พี่จะใช้ลูกประทัดนะ พี่คิดว่าดินปืนมันน่าจะทำให้ อ่า ที่อะไรนะที่เขาบอกว่ามันล็อกอยู่มันคลายนะน้องๆโอเค เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเลยนะฮะ ด้วยลูกประทัดสามลูกนี้นะ ดูนี่นะฮะ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ พี่จะบอกข่าวดีน้องๆนะฮะ พี่ได้ทำการซื้อลูกประทัดมาหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไข่มังกรนะ เออ พี่ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราชมนะครับ แล้วก็อะไรนะโหเอ้ย มันเป็นขีปนาวุธเลยอ่ะ อีกอันนึงอ่ะโหน่ากลัวมากนะพี่ซื้อมานะ แล้วก็ประทัดอีก ห้าพันนัดนะน้องๆโอ้รวมๆแล้วมันก็หลายอย่างอยู่นะ โอเค เดี๋ยวพี่ให้ชมคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ได้ถ่ายมาหลายคลิปพี่ก็เลยลงแบบ เออ ยังไม่ถึงคิวของน้องคนนั้นอะไรน้องอะไรอะที่พี่มาคอมเมนต์พี่บ่อยๆนะโอเค พี่จะลองทดลองดูก่อนนะ พี่ถ่ายมาหลายคลิปเดี๋ยวรอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปหยอดในหูปูหูปลาให้ดูนะ ไอ้พวกไข่มังกรนะครับ สามเหลี่ยมพี่คิดว่าเขาไม่มีขายแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะทำเอง เดี๋ยวจะทำมันขึ้นมานะฮะ ด้วยลูกลูกประทัดนี่แหละแต่จะทำมันเองนะสามเหลี่ยม โอเค หลังจากนั้นให้ถอยห่างไกลๆเลยนะ วันนี้เราจะทำการจุดประทัดใส่มันนะ จะลองดูซิว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนน้องๆ จะดูซิว่ามันจะระเบิดแบบไหนนะ พี่ขอตั้งกล้องไว้ไกลๆนะ พี่กลัวกล้องอ้ายแตกนะ ยานมันกระเด็นมาโดนหน้ากล้องนะเดี๋ยวแตกนะ โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผม โอเค พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็สิทำการจุดเลยนะ นี่นะครับผมพร้อมแล้วนะ นี่นะครับผม เอาแล้วนะ ดูทุ่งนาสิครับสวยไหมสวยนะ โอเค เห็นไหมครับลมมันแรงนะ วิ่ง ว้าว โอ้ดูนั่นสิครับผม โอ้มันหายไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูใน slow motion กันอีกสักหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินหากุญแจนะว่ามันกระเด็นไปไหนแล้วนะ แม่กุญแจของพี่มันกระเด็นหายไปกับลูกบอลเลยนะเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม โอ้โห ดูนั่นสิครับผมโอ้มันรุนแรงมากเลยนะครับผมเห็นไหมโอ้สุดยอดไปเลยนะน้องๆโอ้ยังกับนิวเคลียร์เลยครับ ถ้าพี่มีกล้องของ iPhone นะพี่คิดว่ามันคงจะดีมากกว่านี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเศษซากของแม่ลูกกุญแจนะดูซิว่ามันจะปลดล็อกได้ไหมนะเดี๋ยวเราจะไปเดินหากันเลยนะไม่รู้ว่ามันไปร่วงอยู่ที่ไหนนะน้องๆไปชมกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวพี่จะเริ่มเดินไปทางซ้ายก่อนนะ พี่พี่คิดว่ามันน่าจะกระเด็นมาแถวนี้นะเออเดินไปเรื่อยๆครับผม เดินไปหาครับ โอ้เมื่อกี้พี่ก็วิ่งหนีไปสักไกลเลยนะกลับมาไม่รู้แม่กุญแจไปไหน โอ้ไม่มีนะมันหายไปไหนวะเนี่ย หรือว่ามันสิตกไปในทุ่งนาแล้วนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ไม่เห็นเลยอ่ะมันไปไหนแล้ววะ เออ โอ้มันแรงจนว่าพี่หาไม่พ่อเลยนะไม่รู้มันไปอยู่มองไหนนะ โอ้พี่คิดว่ามันหายไปแล้วอ่ะ อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไม่เจอไม่เจอ อยู่ไหนเนาะออกมาซะ ไหนวะ ไม่มีน้องๆโอ้มันไปไหนวะเนี่ย หุยแม่ลูกกุญแจพี่หายไปเลยนะครับผมดูนี่สิครับ ความแรงมันแรงมากนะ โอ้ เราเดินกลับไปที่เดิม ไม่มีนะน้องๆโอ้มีแต่เศษซากอะไรไม่รู้ ไม่มีว่ะ มันคงสหายไปแล้วนะ โอ้ โอเค พี่คิดว่ามันไม่น่ามีนะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่เกิดเหตุนะว่ามันรุนแรงแค่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวพาเดินกลับไปนะไปดูดินที่ว่ามันระเบิดเมื่อกี้ โอ้ โอ้นี่นี่ดูนี่สิครับนี่ เห็นดินนี่ไหมครับโอ้ตอนมันระเบิดรุนแรงมากเลยนะดูนี่สิ โว้ดินแตกไปเลยนะ โอ้ดูนี่สิโอ้ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย